มื้อนี้วราพรจะพาไปตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ นี่ ตู้เอฟเฟล โอเคเนาะ นี่ ก็ ออกจากหอไอเฟลแล้ว วราพรก็สิพาย่างต่อ ไป พู้นทางพู้น จะพาไปเบิ่งเอ่อ สะพานที่สวยที่สุด ในปารีส โอเคเนาะไปตามวราพร ย่างเลาะแม่น้ำเซนมา จนว่าเมื่อยแอแลแล้วจ้ะสั่วสิฮอด พู้นเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ ว่ามันอยู่ตรงใดอยู่พู้นน่ะ ยังอีกอยู่ เดี๋ยวไปต่อ เนาะ คนปารีสขี่จักรยานเที่ยว สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ ชาวไทย ชาวภูเวียงทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรมายืน อยู่ ตรงสะพาน Alexandre สามนะคะ เพราะว่าสะพานนี้เขา สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด จนคศหนึ่งพันเก้าร้อยนะคะ ใช้เวลาสร้างประมาณสามปี เออสะพาน Alexandre สามนี้เป็นสะพานที่สวยที่สุด ในประเทศฝรั่งเศส ก็คือสวยที่สุดในเมืองปารีสนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะ เอ่อเวลามาปารีสก็มักจะมา เอ่อชมสะพานนี้หรือว่ามา ถ่ายรูปที่นี่กันนะคะ เป็นไว้เป็น เอ่ออนุสรณ์ว่าเรามาเที่ยวปารีสก็คือมันเป็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ทุกคนที่ทุกคนชอบ มาที่นี่นะคะ เพราะว่า ยางเหล็กนี่ที่เขาสร้างขึ้นมานี้ก็เป็นเหล็กที่แบบเจียระไนก็คือ ใช้ก็มันคือเขาไม่เคยเปลี่ยนมันเลยค่ะ เสา ต้นเสานะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ดูอย่างต้นต้นเสานี้ฝั่งของสะพานนี้มีอยู่สอง มีอยู่สี่เสาก็คือเสาไฟที่เขามีรูปปั้น มีรูปสูงๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็คือ ถ้าทุกคนมองเห็นก็จะเห็นไอ้ที่ ที่เอ่อที่เขามีรูปปั้นที่แบบ เอ่อที่เป็น ปั้น ทาสีด้วยทองน่ะเลี่ยม เลี่ยมทองน่ะคือสวยที่สุดเลย ก็คือรูปปั้น สีเหลือง สวยที่สุดนะคะ อย่างเสาไฟฟ้าเสาไฟของเขานี่หลอดโคมไฟนี้ก็ สวยมากเลยนะคะ ก็คือ เอ่อเป็นก็ตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็ไม่รู้ตรงนี้ <laughs> ใช้เวลานานก็คือนานมากตั้งแต่พศไหนเราก็ไม่รู้ นะ เดี๋ยววราพรจะพาเดินชมนะคะอย่างนี้นะเขาเพราะว่าตรงตรงฝั่งสะพานนี้เราก็คือสามารถมองเห็น เอ่อ หอไอเฟลอยู่ตรงโน้นอืมนะ แล้วก็มี อีกฝั่งทางนี้ฝั่งฝั่งทางนี้ก็เป็น เอ่อ museum ออกเซนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์ออกเซ อยู่ฝั่งนี้ แล้ววราพรเดี๋ยวจะหันให้ดูก็คือสี่ สองฝั่งของสะพานนี้สองฝั่งข้างทางนี้จะมีเสานะคะ เสาที่ ที่แข็งแกร่งมากเลย จะหมุนให้ ส่วนข้างหลังตรงโน้นนะคะ ที่เห็นเลี่ยมๆตรงโน้นก็คือเป็นเอ่อเดลาบาลิสก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เขาสะสมพวกปืนกลสมัยโบราณ ตั้งแต่สมัยที่เขาเรียกว่าละแกตั้งแต่ ตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> พระพรก็จำไม่ได้ก็คือ มันมันนานมาก แต่ตอนนี้พิพิธภัณฑ์ก็ยังไม่ได้ เอ่อยังไม่ได้เปิดนะคะ ก็คือทุกที่ก็ปิดตอนนี้ แต่วันนี้วราพรพามาชม แหละก็คือชมสะพาน ที่สวยที่สุด แล้วก็อีกอย่างตรงนี้นะ คุณแม่คำสวยเขาก็เคยมาเดินเล่นแล้วค่ะแถวนี้ก็คือมาความกว้างของสะพานนี้ก็จะจะอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตร เออ นี่แหละค่ะ ก็คือ เดี๋ยววราพรจะพาเดินไปเรื่อย สำหรับมื้อนี้วราพรขอหยุดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ติดตามวราพรได้ในคลิปหน้า ฝาก พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้แน่ เด้อวราพรขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย